ส่งงานแปลงล้อ GPX Demon นะครับ หน้ากว้าง 14 นิ้วใส่ Ksr นะครับ ตัวนี้ลูกค้า fix สเปคจานเบรกมานะครับ สั่งซื้อกับเราเป็นไส้ดำหมุดเขียวนะครับ ขนาด 220 มิลนะครับ ก็จะเซตระยะให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนขาคาลิเปอร์จับปั๊มเดิม ใช้กับจาน 220 มิลเรียบร้อยนะครับ คาลิเปอร์ก็จะเป็นงาน CNC อลูมิเนียมขึ้นมานะครับ เป็นชิ้นงานของทางร้านนะครับ สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ก็แปลงเซตระยะให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนล้อหลังก็แปลงเหมือนกันนะครับ เป็นล้อรุ่นเดียวกันใส่จานขนาด 190 มิลนะครับ เปลี่ยนขาคาลิเปอร์เป็นขาอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ จับปั๊มเดิมจาน 190 มิลนะครับ ระยะของจานก็จะเซตให้อยู่กึ่งกลางปั๊มเรียบร้อยนะครับทำไปให้นะครับ พร้อมใส่ก็จะมีบูชล้อไปให้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ส่วนดุมสเตอร์ก็จะกลึงเซตระยะให้ตรงกับสเตอร์หน้าเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ จะส่งล้อมาแปลงหรือจะให้หาอะไหล่แปลงส่งกลับไปให้ ก็ยินดีครับ ฝากร้านไว้ด้วยครับ Kuk Kengอะไหล่ซิ่งครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ